สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพามาทำงานนะครับ มาสอนวิธีการใส่ผ้าม่านนะครับ หรือว่าการใส่ด้ามจูงที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือ ที่น้องเขามาใส่ไว้นะครับ เป็นการใส่ที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือ ควรจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่า ถ้าใส่ตรงนี้ มันจะปัดไม่ไปนะครับ เราใส่ตรงนี้ดีกว่าครับมันจะลื่น อันนี้คือเป็นม่านล็อกลอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ผ้ากันเลยนะครับ ว่าเขาใส่กันยังไงนะครับ ครับเราลองมาใส่ผ้าม่านกันเลยดีกว่านะครับ นี่คือผ้าม่านชั้นเดียวนะครับ มีแต่ผ้าทึบนะครับ ยังไม่มีผ้าโปร่งนะครับ ถ้าลูกค้า จะใส่ผ้าโปร่งทีหลังก็ได้นะครับตอนนี้ก็ใส่ผ้าทึบไปก่อนนะครับ ตามมาเลยนะครับ ทุกคนก็สามารถทำเองได้นะครับ ไม่ต้องไปง้อช่างนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนวิธีการ ติดตั้งสำเร็จรูปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาแค่แขวนผ้าม่าน ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รีดนะครับ อาจจะ ยับนิดนึง เดี๋ยวเราจะมารีดแล้วก็ มารวบไว้นะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ผ้าเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้รีดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ารอยยับนี้จะหายไปไหม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ถ้าต้องการม่านสวย ต้องติดให้ชิดพื้น แล้วก็ด้านบนต้อง สูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับ ไม่ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ <laughs> เชื่ออาจารย์ป๊อกนะครับ จะทำม่านให้สวย โทรสอบถามได้นะครับ ลุงป๊อก สุดหล่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์ นะครับ โทรปรึกษาได้นะครับ เรื่องผ้าม่าน ม่านดีมีคุณภาพต้อง ม่านช่างป๊อกเท่านั้นครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เดี๋ยวเราจะรีดให้ดูนะครับ
มันยอดมาก
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรีดเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เตารีดไอน้ำของเราก็กำลังเดือดแล้วนะครับ นะเป็นแบบนี้นะครับ เตารีดที่จะเอามาเป่าผ้าม่าน ไม่ใช่รีดจีบนะครับ อันนี้เอามารีดเรียบอย่างเดียวนะครับ ก็คือเป่าๆนั่นเองนะครับ จะรีดสูทรีดเสื้อได้หมดนะครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ รีดเรียบรีดสวยต้องอิเล็กโทรลักซ์เท่านั้น <laughs> ไม่ได้โฆษณานะครับ อันนี้เรื่องจริง วันนี้มาแขวนผ้านะครับ ลูกน้องมาติดไว้ แล้วก็ไม่มารับผิดชอบอย่างเงี้ย กลับไปต้องจัดการซะแล้ว เดี๋ยวเราลองเป่าๆดูนะครับว่ารอยยับจะหายไหมครับ อันนี้คือรอยยับนะครับ หรือว่ารอยรอยพับมานี่แหละ ก็ ก็เป่าๆไปอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ รอยพับมาโอ้น้ำหยดไม่เป็นไรครับ ผ้าม่านเราโดนน้ำไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าโดนเหงื่อนะครับ อันนี้คือรอยพับมานะครับมันจะเป็น อย่างเงี้ย แล้วเราก็เป่าไปแล้วมันก็จะหายนะครับ เรามาดูกันชัดๆเลยดีกว่าครับผม ถ้ารีดสวยๆแล้วจับจีบจับรอนก็จะง่ายนะครับ เห็นไหมครับ รอยยับก็หายไปแล้วครับ ถ้าเราเป่าเสร็จมันก็จะเป็นรอนแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สังเกตนะครับ ก็จะเป็นรอนเรียบอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกม่านล็อกลอนนะครับ เดี๋ยวรีดเสร็จมาดูกันอีกทีนะครับ ครับหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วก็เราก็จะมาจับลอนกันนะครับ เห็นไหมครับสวยงามเลยนะครับ ทีนี้ เราจะมาจับลอนกันนะครับ ว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับ เจ๊เอ เห็นไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียว เห็นไหมครับท่านผู้ชม เวลาเรารวบแล้วก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ นี่คือม่านล็อกลอนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องนี้เลยนะครับ อันนี้ก็รวบไปแล้วนะครับ แต่เหลืออยู่ชุดหนึ่งนะครับ ลองมาลุ้นด้วยกันนะครับ มากันเลยครับ ร้อนจริงๆเลยวันนี้ เราต้องแบ่งให้เท่าๆกันนะครับ เวลาเราจะรวบนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไงครับ สวยไหม เราต้องไล่ลอนให้รูปเท่ากันนะครับ อ้อมจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ เป็นไงครับสวยไหม นี้ก็เสร็จ พิธีการรวบม่านนะครับ ที่แสนจะสวยงามนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ม่านจะสวย ชายประมาณ เซนหนึ่งฮะห่างจากพื้นนะครับ ต้อง ถ้าเกินเซนแล้วมันจะดู ลอยไปนิดนึงนะครับ นี่กำลังดีนะครับ นี่ก็คือม่านล็อกลอนนะครับ เราไปชมห้องนี้ต่อนะครับ สวยงามเลยนะครับ ยังไงครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วก็ จะออกมาเรียบสวยอย่างนี้นะครับ เวลาจับลอนก็จะเป็น ลูกๆนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะทำม่านนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ช่างม่านก็รูปหล่อรูปหล่อ ใจดีด้วย ถูกใจมีแถมนะครับ ลุงป๊อกนอกจากจะขี้เล่นนะครับ แต่ฝีมือการทำผ้าม่านนี้ ไม่เป็นรองใครนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่สวยไม่รับเงินนะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อวันหลังลุงป๊อกมีคลิปใหม่ๆจะนำมาเสนอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ